สวัสดีจ้าทุกคน กินข้าวไข่เจียวกับแม่นี ข้าวกล่องนะทุกคน ไข่เจียว โอ้โห น่ากินมาก น่ากินมาก มาทุกคน เลิกงานดึกทุกคนวันนี้ แต่แม่นีซื้อมากินเพราะว่า ต้องกินยาทุกคน อย่างน้อยก็ต้องกินสองสามคำ อือไข่เจียวร้อนๆโคตรเลยทุกคน โคตรอร่อยอ่ะ อือ ไข่เจียวทรงเครื่องเนี่ย ไม่ได้แพงนะทุกคนกล่องหนึ่ง อือหือ มันเข้าช่วงเย็นแล้วกัน ไม่เย็นหรอก ทุ่มครึ่งอ่ะ เสร็จสามทุ่มครึ่งทุกคนแม่นีถึงได้กลับมาถึงบ้าน อือหือ จริงๆก็ไม่ควรกิน เพราะมันดึก แม่นีก็ นิดหน่อยๆทุกคน พอให้มัน กินยาได้นะทุกคนนะ เมื่อเย็นฝนก็ตก สี่ทุ่ม ข้าวไข่เจียวที่แสนอร่อย กินกลางวันแล้วคงจะอร่อยทุกคน แถมไม่มีอยู่มันไม่มี มันต้องซื้อเข้าไปแล้วมันไม่อร่อย ซื้อเข้าไปแล้วทีนี้ มันไม่ได้กินเลยทุกคน มันไม่ได้กินเลย กว่าจะได้กินบางที ช่วงเช้าไปเรื่อย พอจะทำนู่นนี่นู่นเสร็จ ลูกค้าจะไม่ค่อยเท่าไหร่ทุกคนตอนเช้า จะมีเป็นวันวันช่วงเย็นดึกๆอะนะ ส่วนมากก็จะไม่ดึก นานๆจะมีครั้งหนึ่ง จะไม่เอาก็เสียดายนะทุกคนนะ มานั่งกินข้าวมานั่งกิน ข้าวไข่เจียว มานั่งกินข้าวไข่เจียว กินข้าวต้มวันนี้ทุกคน ขอบคุณค่ะ